เตรียมตัวออกหน้างานที่บึงกาฬนะคะ
เร็วเด้อหัวหน้า ปวดแขนนี่
โซนนี้ลูกค้าติดฟิล์มนิรภัยนะคะ ฟิล์มนิรภัยเลย รอบๆก็จะเป็นฟิล์มนิรภัย อันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นฟิล์มนิรภัย ฟิล์มนิรภัยมันก็จะใส่ แบบนี้เลย หนา4 มิลนะคะ กำลังเดินทางกลับอุดร อุดร อุดร โอเค